สวัสดีครับสมาชิกเพจทุกท่านนะฮะวันนี้แอดมินจะมาตอบคำถามนะครับ คำถามที่ถามเข้ามาก็คือ หนึ่ง ใบประกอบวิชาชีพของเราเนี่ยชำรุดหรือว่าสูญหายเนี่ยมีขั้นตอนการขอใหม่อย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นใบประกอบวิชาชีพที่เป็นกระดาษนะครับหรือว่าบัตรประจำตัวสมาชิกที่เป็นบัตรแข็งนะครับถ้าสูญหายและชำรุดเรามีขั้นตอนอย่างไรนะครับ ข้อสองนะครับก็คือ ถ้าหากเราต้องการเปลี่ยนแปลงชื่อหรือว่านามสกุลนะครับเราก็มีขั้นตอนอย่างไรนะครับในการเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะวันนี้ก็จะมีสองประเด็นด้วยกันนะฮะที่จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ มาดูประเด็นแรกก่อนประเด็นแรกนะครับก็คือใบประกอบวิชาชีพของเราเนี่ยสูญหายหรือว่าชำรุด นะครับไม่ว่าจะเป็นใบใดใบหนึ่งก็ได้นะครับเราอยากขอใหม่นะครับในกรณีนี้เราไม่ไม่เปลี่ยนแปลงชื่อและนามสกุลนะครับใช้ใบเดิมนะฮะให้เราโหลดแบบฟอร์มคศศูนย์สามมาก่อนนะครับเมื่อโหลดออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น ชื่อนามสกุลนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็เลขที่ใบอนุญาตนะครับส่วนเลขที่ใบอนุญาตเนี่ยถ้าเราจำไม่ได้หรือว่าไม่รู้นะฮะให้เราเข้าไปที่เว็บของครุสภานะครับแล้วก็ไปตรวจสอบสถานะใบอนุญาตนะครับก็จะมีเลขที่ขึ้นให้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือที่อยู่ในการติดต่อเนี่ยมันคือที่อยู่ในการจัดส่งนะครับหลังจากเราส่งไปรษณีย์ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวครุสภาจะส่งกลับมาตามที่อยู่นี้เลยนะครับส่วนเอกสารในการประกอบนะครับก็จะมีสำเนาทะเบียนบ้านนะครับหรือว่าใบอนุญาตที่เราชำรุดนะครับถ้าสูญหายก็ไม่ต้องส่งไปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับหลักฐานการแจ้งความนะครับต้องแจ้งความกับพนักงานสอบสวนด้วยนะฮะหรือว่าใบบันทึกถ้อยคำนะครับในกรณีสูญหาย แล้วก็มีรูปถ่ายนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมนะครับสองร้อยบาทนะครับให้เข้าไปที่ตามลิงก์นี้เลยนะครับแล้วก็ให้เลือก ชำระเงินนะครับการขอใบแทนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับ แค่นี้เองเราก็แนบหลักฐานไปให้เรียบร้อยนะครับส่วนช่องนี้นะครับผู้ตรวจสอบผู้ตรวจสอบเนี่ยเป็นของเจ้าหน้าที่ครุสภานะครับให้เราเว้นไว้นะครับไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะฮะ เมื่อแนบหลักฐานเสร็จแล้วเราก็ใส่ซองเปล่านะครับติดสแตมป์แล้วก็ส่งไปตามที่อยู่ของครุสภานะครับตามนี้เลยครับแล้วก็วงเล็บมุมซองนิดนึงว่าถึงฝ่ายทะเบียนนะครับอ่ะ จบครับอ่าต่อมานะครับมาดูในกรณี เราต้องการเปลี่ยนแปลงชื่อนะครับเปลี่ยนแปลงชื่อเปลี่ยนแปลงนามสกุลอะไร ต่างๆนะครับก็เหมือนเดิมครับ ตัวนี้จะใช้สองตัวนะครับก็จะมีคศศูนย์สามเหมือนเดิมแต่เราต้องพ่วงท้ายไปด้วยคศศูนย์หก นะครับคศศูนย์หกคศศูนย์สามก็คือ กรอกเหมือนเมื่อกี้เลยครับแต่ว่าทีนี้เราไม่ต้องไปแจ้งความแล้วก็คือให้แนบ ให้แนบสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็อะไรบัตรใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนะครับ ทั้งเก่าและใหม่ แล้วก็ชำระเงินเหมือนเดิมครับ สองร้อย บาทนะครับ ทีนี้มาดูการกรอกการกรอกข้อมูลนะฮะกรอกข้อมูลกรอกข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ให้กรอกคศศูนย์สามให้ครบเลยนะครับ เหมือนเดิมเลย มีบัตรประจำตัวนะครับ เลขที่ใบอนุญาตที่อยู่ในการติดต่อหรือว่าในการจัดส่งนั่นเองนะฮะ แล้วก็เตรียมชำระเงิน สองร้อย บาทนะครับ อ่า สองร้อย บาท ทีนี้มาดูการกรอกข้อมูลของคศศูนย์หกนะฮะ เราต้องโหลดคศศูนย์หกแนบไปด้วยนะครับ ก็คือเป็นแบบคำขอแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ นะครับ แบบคำขอแก้ไขเพิ่มเติม ให้เราใส่ชื่อนามสกุลนะครับ เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ อ่า เป็นผู้ประกอบวิชาชีพอะไรนะครับ ครูหรือว่าผู้บริหารสถานศึกษาก็แล้วแต่เราใส่ไปนะครับ แล้วก็เลขที่ใบอนุญาต แล้วก็ที่อยู่ในการติดต่อนะฮะ ตัวนี้ก็คือที่อยู่ในการจัดส่ง มีความประสงค์จะขอเปลี่ยนแปลงนะครับ ชื่อนะครับ ก็เขียนไปว่าเปลี่ยนชื่อเป็นอะไร นามสกุลเป็นอะไรนะครับ แล้วก็คำนำหน้าชื่อเป็นอะไร หรือว่าจะเพิ่มวุฒิการศึกษานะฮะ ก็ได้ ส่วนหลักฐานนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ มีสำเนาทะเบียนบ้านนะฮะ สำเนาทะเบียนบ้าน ใบอนุญาตนะครับ ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาฉบับจริงนะครับ กรณีที่ต้องการแก้ไขเปลี่ยนชื่อนามสกุลในใบอนุญาต เราก็แนบไปนะครับ แล้วก็สำเนานะครับ สำเนาในการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนะครับ ก็แนบไป แล้วก็ลงชื่อนะครับ แล้วก็ผู้ตรวจสอบเหมือนเดิมนะครับ ก็คือผู้ตรวจสอบเป็นเจ้าหน้าที่ของครุสภานะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ซองติดสแตมป์นะฮะ ส่งไปที่สำนักงานครุสภานะครับ แค่นี้เอง แต่ว่าอย่าลืมชำระเงิน ในกรณีเปลี่ยนชื่อและนามสกุลเนี่ย เราต้องใช้แบบฟอร์มสองตัวด้วยกันก็คือ อ่า คศศูนย์สาม และคศศูนย์หก พ่วงไปด้วยนะครับ แค่นี้เอง ส่วนระยะเวลาการ อ่า ที่ครุสภาจะส่งให้เรา สามสิบ ถึง หกสิบ วันนะครับ แล้วแต่นะครับว่าเอกสารจะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับนะครับ ในกรณีที่สูญหายและชำรุดนะครับ ใช้คศศูนย์สามตัวเดียว อ่า แล้วก็กรณีที่ต้องการเปลี่ยนชื่อนามสกุล ใช้คศศูนย์สามและศูนย์หกนะครับ สองตัวคู่กันนะครับ โอเค ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้นะครับ ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะตอบให้นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ